สวัสดีครับ วันนี้แม่ครัวเรากำลังทำ อะไรนะ
ไป
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ เครื่องเครื่องนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่ เครื่องอ่านี่ไก่ไก่ทอดแล้วนะครับ
ไกลมาเลยปุ้ย
นี่ อ่าพร้อมแล้วครับ หลังจากที่แม่ครัวเราป่วยมานานก็หายป่วยเป็นปกติแล้วนะครับ นะฮะต่อไปนี้ก็มีแต่แข็งแรงแล้วนะครับ
แล้วก็ โรยเลย มาเลยหมดเลย
อันนี้แม่ครัวนะผู้ผู้ช่วยแม่ครัวนะครับ อืม แม่ครัวนี้มีสามีแล้วนะครับ ผู้ช่วยนี่ยังโสดนะครับ
อ้าว
โสดสาวสิงนะครับอ่า ท่านใดที่จะสมัครเป็นคู่ครองก็
ไอ้มา
อ่า inbox มาได้เลยนะครับ
น้ำนิดนึง
เดี๋ยวมาถ่ายตอน
อ๋อพอพอ
มาถ่ายตอนเย็นก็หมดสภาพมาดิ
เพื่อนใหญ่เลย
แนะนำนะครับ คนสมัครต้องเป็นลูกชาวนานะครับ
มา
มันใจบอก
อืม เดี๋ยวเป็นห้ามเลย